อ้วนรั่ว
กูเห็นอ้วแล้ว
ใส่ล่ะ
นี่มาอ้วมาพี่เขาขวบมาอึบอึบ
โอ้ครับความได้บ่ล่ะ
มีมึงมานี่
อึบนี่เห็นบ่ล่ะอ้วกูเนี่ย
ที่รักมา
นางอ้วกูได้นี่
ปาดที่โทษ
เห็นบ่
ขึ้นสลิงได้บ่เนาะ
เอา สลิงมาใส่บังกระดู
อัน
นี่
นั่งอวนอยู่ในเรื่องน่ะผูกข้อตายอยู่ต้นจวง
เออ
คันรุ่นนี่เด้อ
เออ
ฝากแต่ต้นโพกอะงาหักกูแล้ววะ
โอ
<laughs> ปาด
สวัส้ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรคะ
น้องยุ้ยค่ะ
ถามคือนักเรียนอยากมาผีมันจะถือไฟ
อ่ะ
อ้วคาจี
อีหลีตัว เออนี่เห็นบ่ล่ะ นั่งอัวได้ดิ
ปาดอ้วอีหลี
ใส่ละแนวใส่สลิงอยู่ใส่เอามาใส่เบิ่งดู นี่ดิเวลา
มา
นั่งอัวสิขึ้นสลิงกันบ่หอยโอนต้นโอนต้นจงอางมึงขาบเบิ่งดู
ครับ เขาใส่ safety อันนี้บาวลี่โอสมนางเอกใส่
แมนเขาต้องใส่นี่ แมนเราก็เอาสลิงเกาะใส่เกาะขวาใส่มึงแม่ใส่มึงใส่มึงก่อนใส่มึงเบิ่งก่อน
อ่ะ ทด อ่ะ
เออนั่น
ไปใส่จังสี่
เออ อีจงอีนี่เมก
กับมันมาหุ่มแม่นอกมันกับข้าสินกระโปรงดิ
โอ้ยหนอ เอาดึงขึ้นเบิ่งดู
อ่ะ
นี่เออนะนี่คือวิธีการใส่
โอ้พอดีมา
safety เพื่อที่จะห้อยสลิงตรงเตง
ค่ะ
อามาอีกเส้นหนึ่ง
บาเนมา
เอานั่งอ้วสิใส่เด้อบัดนี้
มานั่งอ้วห้องบัดดิ
นี
มันเป็นได
่
อ่ะอย่างจะนะลูกนะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยว สายตาตอนเบิงหู้สลิงคือเบิงอย่างนั้น
ง่ายกับง่ายก็นี่อยู่
เตียงเกาะบอกไม่ก็ดูว่า
ถ้ากัน
โอ้ยหนอ
เฮ้ยบอกขึ้นดอกเนาะ
เขาเซฟตีที่ข้อแต่ว่าหัดข้อได้บ่ค่ะนี่
มันก็จะขึ้นไปตั้งหัวจนตัวโตถึงข้างใต้ไปแล้ว
โอ้ย
กูหัวจะมาทำร้ายกูปง
ปัด อายุเท่าไหร่แล้วคะลูก
35 ขวบค่ะ
35 ขวบ
ค่ะ
หนูอยู่อนุบาลไหนคะ
อยู่อนุบาล3ค่ะ
อนุบาล3
แต่สิมีตัวอนุบาล3ไหมเนาะ
อายาวาสัตว์วาสีถอหัวให้ฟังจักบาทเนี่ย
จักเสียหัวจังไหนเนาะ
เดี๋ยว ให้ถามอีกอันนึงเนี่ยเถอะ
ถามมา
ได้ผัวจะค้นแล้ว
วิเฝ้าได้ยุติ
ก็เว้าได้เหรอเนาะ
เอาห้องเทียกิ๊กได้ยินน่ะนี่
บุยยังมีการมาเบาได้ยุติพะนะ
เว้าได้เหรอเนาะแต่มีหนูยังเว้าได้ไหมเนาะ
ฮะ
วิ ล่าสุดกะคนที่8
ผัวแปด
จ้า
ลูกเดียวนี้
ลูก2จ้ะ
คอยอย่ายุ่ย
จ้า
คอยมักเสียงหัวเจ้า
เอาอีกกระโดดจักรอบเลย
เอาไปหนึ่งสองสาม โอเค เพราะข่อยภาคเรื่องข่อยสิเป็นคนภาคเรื่อง นี่คือวังแม่มด
หัว
หัว ที่ข้าอยู่ที่นี่มานมนาน
เอาไม้ใส่ปาก
และข้าได้กินขี้เป็นอาหาร
อย่าว่าเถอะ
เนี่ย เขาว่าจะขอกินชียังหัวเสือยึดติเดี๋ยวนี้
เอา จักแล้วหมอลำบอยก็ให้กินดูอยู่
มารับบ่อยคือมาม่านอนมือนี่เนาะ
เราเฒ่าจ้ะเรานอนแล้วปะนี่
ตี
โอ้ จ้า
โอ้ยเนาะมาขึ้นยากแท้
คืนยากอีหยังครับบัดนี้
กูขึ้นยากที่เท่าคือเรา
<laughs> กูแก้วเนาะค่ะมีสองผู้ใดค่ะปกติแล้ว
สองตี
ค่ะผู้ใดอีกค่ะผู้หนึ่งแฝด
อันสาวเย้าจ้ะ
สาวเย้าสาวอยู่สาวเย้าสาวเย้าไปใส่ประมาณถึงมือนี่
บ่มาจ้ะ
อิดจง
ค่ะ
อำเภอกู่แก้วเป็นอำเภอเล็กๆก็จริงแต่อินฟูเยอะมาก
ค่ะ มีผู้ใดแน่ค่ะ
หลายอีหลีหมอลำบอย
ค่ะหมอลำบอยละหนึ่งเลย
นกพงศกร
นกพงศกรสองเลย
สาวยุยสาวเย้า
ครับ
สาวยุ้ยสาวเย้า
สาวอ่อยแฟนเพจ
สาวอ่อยแฟนเพจ
แมน เบ้าเหลือหน่อย
บ้าวเรือหน่อย
แม่หมอลำแฟนเพจ
เหลืออีกผู้หนึ่ง
แม่ไฝทอง
ไผ่
อีหลีบอก
เหลืออีกผู้หนึ่ง
ไผอีก
ไผ่
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านบ้านคอนี่ไหมผู้ใดก่อน
แม่ว่าจ้ะ
ฮะ
แม่ว่า
แม่ว่า
ปาด
แม่หมอลำแม่หมอลำอีก
โอ้ยอย่าบอกเลย
ไอ้นี่คือขายแม่เจ้า
มันคือว่าจักสัน
จักน้อย ประมาณสันได้นัดกันแล้วก็มีไฟมือสิไปเก็บขั้นสีดำบุนะ
เออ อย่าว่าอย่างสันจังสี่มือหนึ่งเนาะ
เออ
คอยก็อยากกินแกงเนาะไหมหาใส่กับพ่อแนวเห็ดสิมาแกงใส่ก็เลยว่าโอ้ยบ้านแม่หมอลำเด้อสะดอกคอยไปเอายานางตั้งแต่8
เออ เออ
โมงเช้า
เออ
เที่ยงกับว่าได้แกงก็ค่าถ่ายคลิป
ไปบ้านแม่หมอลำสาธิตมาได้ก่อน สมมติไปหอดปั๊บจงอางจงอางไปเริ่มมาไหม
จ้า สวัสดีจ้าพี่น้องเนาะจ้าเนาะจ้า
เออ
เออ
แม่หมอลำขอฝากในเด้อจ้าอันนี้รถหมอลำมาแล้วจ้า อันนี้บ้านอาอายสกุณาพรเนาะจ้าเนาะ
เออ
เออ
ทางเทิงก็สิเป็นบ้านอาอายสกุณาพรแม่หมอลำ
ลูก
สองมือครับ
สองมือเป็นไอ้ท่านมูบ่ ทาคู่เบลนักบ่
บ่ทัน บ่หนักเท่าใด
บ่นักเท่าไหร่ถือว่าสิสูได้ยืนบ่โอเคสู้ๆน้องสกายมากอดในลูกมา เอ้า ลูกกูเมกูกอดว่าได้บอนเป็นเด
ปะตุ้มทั้งหลังคือประกอดแต่ดิ
กับว่า
มาบักละ
ขันบ่กอดบางขันบ่กอดบางนี่กำปั้นกูทุบแท้
ถ้าประกอดอีนี่นะ
มาซื้อยังลูก
ครับ
น้องพีน้องพีมาจากไหน
มาจากบ้านปูรูครับ
เคยเป็นแดนเซอร์บ่
ไม่ครับ
บ่เคยเป็น
ปีแรกครับ
ปีแรก หนักบ่
หนักครับ
ไหวบ่
ไม่
ไหวบ่
ไหวครับ
แม่แบบไหนรู้
เบิดไปทั้งนั้น
เบิดไปเบิดไป
ไหวไหวบอสไหวแท้บ่เด็ก
ไม่โดดสัมผัสกระดูก
เด็ก เด็กสั่งอันนี้เด็กสั่งอลังการโชว์หนีสัวไปหมดไปนั่ง ไปลูกไปไปพูดไปนั่งก็พูดไปโอ้ย
มาสองมาตรฐานครั้งแน่ที่เอา
บักอือโชว์คอยนี่นี่
พี่น้องเอ้ยฝากปูกับหลานเลยเด้อค่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
เบียก
สำนีละเนอ
ก็มาถามเขา
ชีวิตของกระเทยเฒ่า
ชีวิตของกระเทยเฒ่า
อยากจีบอยากเฝ้า
จีบอยากเป่า
แอวน้ำเบาสำน้อย
เดี๋ยว พี่ พี่
<laughs> นี่ ดาวอลังการโชว์ด้วยสิบอกให้เด้อเป็นไงซ้อมจักมือแล้วลูก
สวัสดีครับ 5 วันครับ
5 วันเป็นไงบ้างโอเคไหม โอเคไหม5 วัน
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่เท่ากับ
เท่ากับต้องได้ครับต้องได้
ได้
ได้อยู่เท่ากับต้องได้ใช่ไหมเออสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจ
ครับ ครับขอบคุณ
โอ้ยโอ้ย
น้องแม็กตัวปลอมก็ได้เจอกับนูนี่ตัวจริง
อีพี่มึงไปเอาอีอ่อยมาสู่เดี๋ยวนี้
ฝันไหลได้หล่ะมาเลี้ยง
ไปล็อกประตูห้องกล้วยนะสู
อย่าว่าเด้อ
อีหยัง
เอาไปอย่าว่าบอกว่าอย่าว่าเด้อซื่อๆบอกต่อก็ได้
บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อพ่อมาอย่าว่าเด้อเห็นบ่พ่อมาอย่าว่าเด้อปั๊บเห็นบ่
กูก็ว่าเป็น เออ เป็นยังไงมาดิ
ทุกคนเงียบฟังอีพีหมดเลย มาพันธีบอกอย่างต่อสู้ๆนะครับโอเคครับพี่พลไม่มาเหรอ
ไม่อาบน้ำเลยครับ
โอ้ยพี่พลยังไม่อาบน้ำเลยโอ้ยนอนะครับ
คือว่าขอเงินจักบาทเนี่ยนะ
ยังก่อ
คือว่าขอเงินแน่น่ะ
คือบ่ขอเงินแน่
ดาได้บทดาจังใดก่อนดาได้บทไหม
เออดาเออเมียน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 
ดาเบิ้ง จักหน่อย
จักหน่อยก็เอาดาเอานี่ตัวจริงเพิ่นพูดหันไปนะบุญ
ด่ามือมานั้น ด่าเลย
หนึ่งสองสาม
ด่าเลยตัวจริง
อีเทาไปสิมักมึง
พี่ คำว่าเทาพูดเบาๆก็
พูดเบาๆก็
เจ็บ
เจ็บ โอ้กูไม่ เดี๋ยว
แม่
เดี๋ยวกูไม่รู้จักบทอีหลีเด้ ฮะ
จะต้องท่องคำนี้ไว้
ว่า
สังขาราอนิจจาสังขารเป็น
โอ้ยสู
อีห่านี่ มึงนี่หารอให้น้องว่ากูไปทัวร์เด้อ
เอาบ่แมนโบดแม่อีพี่เป็นผู้เขียน
เดี๋ยว
ไม่
แหม่ก็บีบีแหม่
น้องเดฟพูดความจริงพี่แก่ไหม
ไม่แก่ครับ
มันตัวเป็น
ไม่แก่เท่ากับ
ไม่แก่เท่ากับ
ผมตัว
เสือ เสือเขาแก่ไหมนี่ต้องถามแฟนเขานี่เห็นไหมเขาแก่ไหมนะเดี๋ยวมาละ
กูอยากเอาคำถามนี่ให้ไปนกพงศกรถามเด้นกูถามนกพงศกรเด้เนาะ
น้องเบน น้องเบน กูแก่ไหม
แก่ครับ
โอ้ยเอ้ย
นี่เขาจะบอกความจริง
ก็จริงใจเนาะ
สัวซาบดอกบักคาดิเนาะเรียกเสียเขาสูงมึงนี่บ่ดีคักบ่ดีแน่
นี่ ถามผู้นี้ยังดีนี่
นี่เธอดีมึงหาตอบไปทั่วทีบ
บอกไปทั่วไปที่
ทั่วทีบทั่ว
หัวแก้วหัวแหวน
ที่มา
แดนแมนอีหลี
เล่า
วางสันนังสี่จังได
เออฉันแก่ปะเธอ
เอาสุด
บ้า
โอ้
เชื่อพ่อต้องรับตลกเพิ่มเด้อ
เนี่ย
1 2 3 4เล่นเองแล้ว
ก็เลยบอกคำนี้อีกดิ
เนี่ย
เออ
อย่าว่าเด้อ
อย่าว่าเด้อ
ขึ้นไปนี่
กูว่ากล้ายักไปถามเขา เออโอเคนะครับพี่น้องครับตอนนี้ให้น้องๆนะครับเต้ยให้พี่น้องนะครับได้ฟังมวลละกะเชิญชวนพี่น้องเขาไล่กลุ่มปิดน้ำกันนะครับสำหรับไลฟ์นี้ไลฟ์เธียเตอร์ครั้งที่3เนาะตอนนี้พี่น้อง
ค่ะ
2,000 นะครับนู่นนี่ก็เป็นไปทั่วว้าย
ผู้ใดล่ะวะ
แม่การ เจ้ามาหาเมนอย่างจังซี่โอ้ยเงือดไหลมาเปิดมาพอพอดีเนาะ
เออ
เอาจะได้ฝากพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้หมอลำเสียงมีหกเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับบอสนกพงศกรน้องอาไอก็จะให้พี่น้องได้เต้ยมวลก่อนนะครับกับพระเอกดนธนาดลน้องเบนซ์สุกลวัฒน์น้องโคกเกียรติศักดิ์น้องโคกเกียรติศักดิ์ <laughs>